สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมนายสิทธิพรยืนยง ชื่อเล่นชื่อมาร์ท ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัฒโนทัยพายัพ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ผมนะครับเป็นนักเรียนคนหนึ่งที่มีความชื่นชอบในการเรียนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ และเกี่ยวกับในรายวิชาคำนวณต่างๆ ซึ่งผมมักจะทำได้ดีในรายวิชาเหล่านี้ครับ ผมสามารถอยู่กับมันได้และก็ชื่นชอบมากๆครับทำให้ในช่วงตอนม.5 ครับ ผมมีความรู้สึกที่อยากจะศึกษาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าครับ แต่ในตอนนั้นผมยังใจโลเลอยู่ครับว่าผมถนัดสิ่งนี้จริงหรือเปล่า โดยหลังจากนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแน่ชัด แล้วก็อยากที่จะศึกษาที่สถาบันนี้ครับ จุดเริ่มต้นนะครับมาจากการที่ผมได้ไปเข้าร่วมในการแข่งขันประกวดแนวคิดนวัตกรรมทางการแพทย์ร่วมกับเพื่อนๆในห้อง SMTE ครับ ครั้งนั้นครับผมไม่กล้าที่จะแข่งขันในทางเวทีต่างๆ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นแรกครับที่ทำให้ผมออกมาจาก comfort zone และกล้าที่จะพูด กล้าที่จะแข่งขัน กล้าที่จะคิด กล้าที่จะออกความคิดเห็นครับ โดยที่ผมได้รับหน้าที่ในการออกแบบตัวนวัตกรรมของผม คือตัว Acetone Breath เครื่องตรวจโรคเบาหวานโดยใช้เพียงแค่ลมหายใจครับ โดยผมได้ออกแบบโดยการใช้ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ แล้วก็ออกแบบตัวหลักการต่างๆ ในการทำงาน ซึ่งผมขอบอกคร่าวๆนะครับว่าตัวเครื่องนี้นะครับหลักการทำงานคร่าวๆ คือเมื่อเราหายใจครับ มันจะทำให้ปริมาณก๊าซอะซิโตนนะครับที่เราหายใจนะครับผ่านตัวเครื่องครับ แล้วก็จะทำการดูดซับผ่านตัวเซ็นเซอร์แก๊สครับ แล้วก็ทำการประมวลผลส่งไปยังตัวไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็แสดงผลออกมาให้เราเห็นเป็นค่าระดับน้ำตาลในเลือดครับ การแข่งขันนะครับเป็นการแข่งขันแรกที่ทำให้ผมรู้สึกชื่นชอบและอยากจะศึกษาต่อที่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้ามากขึ้นครับ หลังจากนั้นผมจึงมุ่งมั่นแล้วก็กล้าที่จะออกมาแข่งขันในรายเวทีต่างๆครับ แล้วก็ชอบในการเข้าร่วมกิจกรรมจากทางคณะจากทางมหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เกี่ยวกับด้านไฟฟ้าที่เกี่ยวกับด้านวิศวกรรม ผมมักจะไปเข้าร่วมหมดเลยครับ แล้วจุดประกายหนึ่งครับที่ทำให้ผมอยากเข้าในสถาบันนี้ครับผมได้ทำการไปแข่งขันประกวดนวัตกรรมทางสิ่งแวดล้อมลดก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศครับ จากทางกฟผได้ร่วมจัดครับ แล้วก็มีมากกว่า 11 มหาวิทยาลัยครับที่มาเข้าร่วมในครั้งนี้ครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นมีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าพระคุณทหารลาดกระบังด้วยครับ ผมได้แข่งขันในหัวข้อนวัตกรรมทางการเกษตรครับ นวัตกรรมปุ๋ยจากหินบะซอลต์ร่วมกับไบโอชา ครับผม ซึ่งนวัตกรรมเนี่ยครับ อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับไฟฟ้าหรือด้านพลังงานอะไรมากนักครับผม แต่ผมอยากจะเล่าให้ท่านคณะกรรมการฟังครับว่า สิ่งที่ผมได้จากการแข่งขันในครั้งนี้ มันเป็นจุดเปลี่ยนของผม และทำให้ผมอยากจะศึกษา แล้วก็อยากจะเข้าที่สถาบันนี้ครับ มีหลังจากการแข่งขันครับ มีช่วงหนึ่งครับผม อาจารย์ที่มหาวิทยาลัยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าพระคุณทหารลาดกระบังครับ ได้แนะนำเกี่ยวกับการศึกษาต่อที่ระดับอุดมศึกษา คณะวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งมีหลายสาขามากเลยครับ แต่หนึ่งในสาขาที่ผมชื่นชอบและสนใจมากที่สุด แล้วผมว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมถนัดมากที่สุด คือสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าครับ หลังจากนั้นครับ ผมได้ลองค้นหาข้อมูล แล้วก็แนวทางการศึกษาต่อ ทำให้ผมมุ่งมั่นแล้วครับว่าผมตั้งเป้าว่าจะเข้าที่มหาวิทยาลัยนี้ให้ได้ครับ แล้วแค่นั้นยังไม่พอครับ จากการที่ได้ไปแข่งขันครั้งนั้นครับ พี่ๆจากทาง EGAT หรือว่าทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการที่เราเรียนในระดับอุดมศึกษาเสร็จแล้ว เมื่อเราจบแล้วเราไปทำงานที่ไหน ทำงานที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากจะเข้าไปทำงานมากๆครับ แล้วเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจเลยครับ ที่ทำให้ผมอยากจะเข้าไปศึกษาที่สถาบันนี้ เนื่องจากการที่สถาบันนี้มีความโดดเด่นในด้านงานวิศวกรรม แล้วก็มีชื่อเสียงในระดับต้นๆของประเทศ แล้วผมคิดว่าผมสามารถอยู่กับมันได้ครับ ก็ในเรื่องของผลงานต่างๆครับ ในแฟ้มที่ผมทำการยื่นให้ท่านคณะกรรมการไปครับ ก็อาจจะอธิบายอะไรในเป็นตัวผมไม่ได้มากนักครับผม ผมอยากจะเข้าไปสัมภาษณ์เพื่อเจอท่านคณะกรรมการตัวจริงครับผม ก็ขอฝากท่านคณะกรรมการในการสัมภาษณ์ด้วยนะครับผม ขอขอบคุณครับ